หนังสือที่หยิบมาเล่าในวันนี้ เป็นหนังสืออีกเล่มที่เราได้ยินเสียงล่ำลืออื้ออึง จึงทำให้ตัดสินใจซื้อมาอ่าน ปีแสง โดยดุจดาว วัฒนปกรณ์ สำนักพิมพ์อะบุ๊กค่ะ ปีแสงเริ่มต้นด้วยจุดด่างพร้อยและรอยร้าว มันเป็นบทวิเคราะห์ทางจิตวิทยาที่นักจิตวิทยาวิเคราะห์ตนเอง มันคืออัตตชีวประวัติ เป็นชีวประวัติที่ไม่ได้เต็มไปด้วยถ้อยคำสรรเสริญอวดโอ้ มันเป็นชีวประวัติที่มีแต่ความบิดเบี้ยว แหว่งวิ่น เผยบาดแผล เปิดเปลือยปุ่มปมในส่วนลึก หนังสือเล่มนี้ตอกย้ำให้เรารู้ว่า พ่อ แม่ และครู ก็คือมนุษย์ปุถุชนธรรมดา ไม่ใช่มนุษย์พ่อ มนุษย์แม่ มนุษย์ครู ไม่ใช่สายพันธุ์ที่เกิดมาเพื่อเป็นพ่อ เป็นแม่ หรือเป็นครูโดยเฉพาะ เป็นมนุษย์ธรรมดาที่มีความเชื่อ มีค่านิยม มีปม มีกรอบ สามารถคิดผิด ตัดสินใจผิด และทำผิดได้เหมือนๆกับมนุษย์คนอื่น แต่สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราจะได้เรียนรู้ก็ต่อเมื่อเราเติบโตมีวุฒิภาวะเพียงพอ ซึ่งกว่าจะถึงตอนนั้น เราก็กลายเป็นผู้ใหญ่ที่เต็มไปด้วยบาดแผล มีปมมีกรอบในจิตใจไม่ต่างกัน และบางครั้งทั้งที่เรารู้อย่างนั้นแล้ว มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะตระหนัก เข้าใจ ให้อภัย หรือยอมรับมันได้ หลายครั้งที่ผู้เขียนเล่าถึงปมวัยเด็กของตนเอง ปัญหาชีวิตของตนเอง ผนวกไปกับประสบการณ์การเรียนจิตวิทยา การเชื่อมโยงระหว่างปัญหาของผู้เขียนกับเรื่องที่เรียน ทำให้คนอ่านเองก็รู้สึกเหมือนได้ตรวจสอบจิตใจตัวเองไปด้วย ปีแสงเป็นหนังสืออีกเล่มที่ดึงดูดเราเอาไว้แทบจะตลอดเวลา เป็นอีกเล่มที่เราอ่านแทบจะรวดเดียวจบ และเป็นอีกครั้งที่ได้พูดว่านี่เป็นเล่มแห่งปีสำหรับเรา